จะเนี่ยลูกเนี้ยอุ้ย ไหนเจออะไรไหน
แกะเองเนี่ยครับ
เฮ้ยส่งโปเกมอนเกาหัว เรนเจอร์เรนเจอร์รับเชอร์
พันต้องปิดแลน
โอ้โห อุ้ยชุ่มมากเลยเนี่ยลมว่ะ เอ้า
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวพลังก๋วยเตี๋ยว จะหนาหนาว โอ้โห
ระวังมันพังด้วยเลยอ่ะ
ระวังมันพังอะกิ่งแรงไปอะไม้พังอะ เราเตะทุกลูกเลยเนี่ย
อันนี้
ลูก ล้มจริงไหม
ล้มปลอม
ล้มปลอม <laughs> แล้วลูกไหนลูกที่จะมีโปเกบอลนะไอ้ไม่ใช่โปเกมอนออกมาล่ะ
น่าจะลูกอื่น
เฮ้ยน่าจะลูกนั้นหรอเฮ้ยสีมันไม่เหมือนเขาหรอ มันคล้ายๆลูกโปเกบอลเราจริงๆเนี่ยที่มันทุบหมดแรงแล้วนักเตะของเรา
ไม่หนูเมื่อย ที่ได้เอ็น
<laughs>
เตะ ให้กับมือก็ ไปจอง
โอ้โหมึนหัวเลยแม่เนี่ยตรงเนี้ยเพราะเทมโพลีนมันเยอะมากเลยนะดูดิมีเป็นสิบสิบอันเลยอะแม่ว่าต้องมีสักหลุมหนึ่งอะ ที่โปเกมอนมันจะผุดออกมาละ
ไม่อยากไปเล่นดูนะ
ไปดูสิหลุมมุมนู้นน่ะแน่แน่
เล่นเจอลูกบอลไปเจอลูกบอลไป
มุม เฮ้ยจ้า
ไปเนี่ยให้หมดดิ
ลูกบอลนั้นน่าจะมีโปเกมอนแน่ๆเลยอะเฮ้ยเอามา2 อันเลย เนี่ยของเราทั้งนั้นเลยมาเก็บมา อุ้ยแต่ละลูกมันก็ลายไม่เหมือนกันนะดูดิ มันต้องเป็นโปเกมอนประหลาดแต่ละตัวไม่เหมือนกันแน่ๆ เนี่ยลูกเนี้ยอุ้ยเนี่ยลูกเนี้ยอุ้ย อุ้ยโทษทีโทษที โอ้ยไปนู่นแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
ไหนเจออะไรไหนเจออะไรไหน ฮะ
ไม่ของใครครับแกะเองเนี่ยครับ
นี่ไงเฮ้ยส่งเฮ้ยจะบ้า นี่ไงเอาให้เพื่อนๆดูกันเอาแล้วเจอแล้วหนึ่งลูก โอ้เอาล่วงใช่แล้วมันคือโปเกมอนเกาหัว <laughs> โปเกมอนเกาหัวใช่ไหมลูกมันเกาหัวเหมือนน้องภพเลยท่าเดียวเลย <laughs> ใช่เลยนั่นเลยเฮ้ยในที่สุดนี่ไงนี่ไงโอ้สับสนอยู่ตั้งนานมันเหมือนกันหมดเลยเนี่ยดูสิดูดิโอ้นี่มันดงโปเกบอลชัดๆเลย
เออ
นั่นนะพอเตะใส่ปุ๊บโปเกมอนออกมางี้เลยอ่ะ ใช่ไหม
เตะลูกบอล
อ๋อเตะลูกบอลดีกว่า โอ้ยในที่สุดก็ได้แล้วโปเกบอลหนึ่งลูกเป็นโปเกมอนเกาหัวโอ้มีอีกเหรอโอ้ได้สองลูกซ้อนติดติดเดี๋ยวอยู่ไหนตัวอะไรดูดิให้เพื่อนดูดิเฮ้ยโปเกมอนตัว
เฮ้ยเจอแล้ว
เห็ดน้ำลายยืด <laughs> ไม่ใช่ปะ มันคือโปเกมอนเห็ดน้ำลายยืดปะ อุ้ยเก็บ ใส่เร็วอุ้ยเราได้แล้วสองลูกเลยครับผมโอ้โหลูกสีน้ำเงินแล้วก็ลูกโอ้โหเด้งเลยเด้งปั๊บเลยจริงมันเด้งเลยแล้วเอาใหม่ลองดิลองเด้งให้เพื่อนดูทีเมื่อกี้แม่ ฟุก <laughs> แม่เปิดทำเด้ง น้องภพลองมาเด้งโปเกมอนให้เพื่อนดูดิเมื่อกี้มันเด้งยังไงอ่ะแม่งงมากเลยอยู่ดีมันเด้งอ่ะ
เมื่อกี้หนูละ
ไหนลองเด้งดิ
แม่ครับ
ครับ
เมื่อกี้มันเล่นอย่างนี้แล้วหนูจับไปแล้ว
โอ้เก่งมาก
จับได้ไหม
จับได้เฮ้ยตึ๊บปุ๊บ เดี๋ยวแม่ขอเด้งโปเกบอลกับป๊าแป๊บนึงนะเอาเร็ว
โอเคครับ
น้องภพมาดูมันเด้งโปเกบอลดิทำไงอ่ะ เอาดิพอวางปุ๊บมันเด้งเลยนะ
ดูก่อน
ทำวิธีใหม่ให้นะ
หนึ่งสอง
อุ้ยมันปล่อยโปเกบอล
บ้าน เป็นทำวิธีใหม่ได้
เฮ้ยสุดยอด
เมื่อกี้สวยนะ
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นน้องภพเตะโปเกบอลปุ๊บมันก็จะปล่อยออกมาอย่างเงี้ยหรอเพราะถ้าสมมติเตะไปโดนโปเกบอลมันเด้งปุ๊บมันก็จะปล่อยออกมาเลยอะ
มันโดนหัวหนู
โอ้ยเมื่อกี้ได้
ลูกบอลมันโดนหัวหนูเมื่อกี้
โดนหัวเลยเมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย
มันไม่เจ็บปั๊บ
นี่อันนี้โปเกบอลอยู่ข้างในโปเกมอนอยู่ข้างในลูกโปเกบอล
ลองอย่าจะเด้งสองลูกเลย
เอาของลูกอีก โอ้ยได้หลายลูกเลยน้องภพอ่ะ
ถือได้
ภพโยนได้หลายลูกเลยเอามา โอ้ โหโปเกมอนกระจายดงมากเลยอะ อย่างเท่อย่างเท่ไปเก็บโปเกบอลเรากัน เป็นไงเป็นเพราะว่าน้องภพไปทลายด่าน อุ้ยโหนี่มันดังนี่นะสแลมดังเหรอ น่า
มันโดนแกล้งหนูอ่ะ
ลูกบอลมันแกล้งหนูเอ้ยจึ๊บนี่
เมื่อกี้ตกใจนึกว่ามันจะลงร่องไปเลย
จึ๊บปุ๊บโอ้ย เฮ้ยจึ๊บอ่ะ
พี่พูดทำอะไรอยู่ขอโยนใส่เลย
อ้าว อ้าว โอ้ยน้องภพในบ่อเนี้ยโปเกบอลชุมมากเลยเนี่ยชุมมากเลยเนี่ย อุ้ย จับโปเกมอนได้สองตัว
ใช่
เอ้าเอ้า โอ้โห น้องภพเตะบอลใส่โปเกบอลอ่ะจับโปเกมอนได้สองตัว
เฮ้ยแล้วมัน แล้วสีแดงนั้นมันเหมือนโปเกมอนอันนั้นเลยอ่ะ
ใช่เหมือนโปเกมอนลูกสีแดงเป๊ะ
นี่เอามาสีด้วยกัน
ใช่เลย
โอ้เหมือนสีเดียวกันเลยนะ
นี่
ใช่เลยสีเดียวกันนี่ไงเหมือนเป๊ะเลย
เมื่อกี้ป๊าป๊าไปเจอมาสองลูกแล้วเนี่ย
ฮะ เจอมาอีก
ใช่
เออ
จริงเมื่อกี้ป๊าป๊าไปจับมาใหม่
จับมาใหม่เอามาปลดปล่อยดูว่ามันจะมีตัวอะไรอยู่ข้างในหรอ
ใช่ จับมาใหม่ลูกเมื่อกี้
อ๋อมันจะเป็นโปเกมอนคนละสายพันธุ์กับเมื่อกี้อีก อุ้ยเอาจริงนะสีเหมือนก้นขี้เลยตัวอะไรอ่ะ
เอา ตรงนี้
เอาลองดูตัวนี้ด้วย
อันนี้ม้า ปล่อยไปเฉยๆเนี่ยลูก
อ่ะลองปล่อยดิปล่อยดิข้างในจะเป็นโปเกมอนอะไร
ปล่อยมันไปเฉยๆนี่เนี่ย ปล่อยเลย เอาใหม่เอาใหม่นี่หนูต้องอย่างนี้เอออย่างนั้นปล่อยอย่างเงี้ยเออ
ปล่อยโบะ โอ้เด้งเลย อ๋อเต่าปืนไฟ
ไม่ใช่ว่าคือพลังของข้านั่นคือพลังของข้านั่นคือก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
พลัง คือพลังของมัน
พลังก๋วยเตี๋ยว โอ้เต่าพลังก๋วยเตี๋ยวและอันนี้คือ
หมา
หมา
เสยผม
เฮ้ยเหรอหมาเหรอม้าเหรอเออม้าก็ได้เนาะอู้ตัวอะไรวะแปลกๆโอ้มันคือพันธุ์โปเกมอนนี่แหละมันถึงแปลกอย่างนี้ไงโอ้หลายตัว
มันโปเกมอน ดึกดำบรรพ์พวกนี้นะ
โอ้ หลายตัวมาก
เราไม่ค่อยเคยเห็นหรอก
โอ้โหน้องภพไปโยนลูกบอลมาเมื่อกี้เนี่ยโปเกมอนโผล่มาเลยเยอะมาก สนุกมากเลยครับสนุกมาก
ทำไม่ได้หนึ่งครับ
ที่นี่เขาชื่อว่าแฟนตาซี ซ่อนลูกบอล เพื่อนๆ โอ้ยมาแล้วน้องภพไปเก็บลูกบอลมาได้ 3 ลูกเลยพี่บอลเขาจะไปเล่นล็อกปล่อยเขาอ๋อให้เขาหรอกเขาเอาไปไม่หมดหรอกเอาไปแค่นั้นแหละ
พี่พลนี่
ที่ป๊าป๊าไปขอไปเก็บมาลูกนึง
เอาอีกแล้วสนุกจังเลยไหน โอ้ โห
สวัสดีปีใหม่กันนะคะทุกคน
ได้เป็น สวัสดีคริสต์มาส Merry Christmas and ปีใหม่ โปเกมอนพันซานตาคลอส เจ๋งว่ะ
เบอร์
โอ้ในนี้มีโปเกมอนซานตาคลอสด้วยนะครับ ตึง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  ตึงตึง ฉลองฉลองเต้นฉลอง
เมื่อกี้เจ็บจริงเลยอะ หนูเจ็บจริงเนี่ย
โอ้ค่อยๆลงลูกใช่ไหมบนพื้นนี่เลยใช่ไหม
มันตรงเนี้ย
บึ้ง เจ็บจริงๆค่ะเมื่อกี้
เอ้ย
ไม่ได้อิงสตันแมนไปไหนแล้วลูกลูกนี้มัน
แล้วลูกนี้มันบางแต่ทำไมมันหนักๆอ่ะ
เฮ้ยลูกนี้มันบางแต่มันหนักเอ๊ะมันเป็นข้อสังเกตพิเศษ
เตะแล้ว
เตะแล้วมันหนัก
มันหนักแค่ คำเดียว
อ๋อหนักครั้งเดียวด้วย โอ้มันจะมีโปเกมอนพันธุ์พิเศษอยู่ในลูกบอลสีเขียวหรือเปล่าเรา
จริง
เอ้ยจ้ะ เอ้ยจ้ะ
เอาอันหนักๆไปดิ
เอาหนักๆเอาหนัก
อันหนักๆก็ อันไหนเดี๋ยวไปจับมาดีๆก่อน
ๆไหนอ่ะ อันนี้เหรอ
เดี๋ยวเจออันหนักๆก่อน
หนักๆอ่ะ เฮ้ย โอ้โห มือเหนียวมากมือตุ๊กแกเหรอ อุ้ยแล้วก็มันหนีไปทำไมโอ้ยขึ้นบนไปแล้ว
แม่เมื่อกี้มันจะไปชนหลังคาเขาอยู่แล้ว
คือจะทะลุไปจักรวาลนู่นอุ้ย
ไม่ใช่มันไงเหรอ
ดูม้วนหน้าน่ะ โอ้ยลูกบอลโอ้ลูกบอลโดนน้องภพเต็มเลยโอ้เป็นไงลูก
ไอ้นี่เพลุด
หลุดหนึ่ง
คุณแม่คำอยากเป็นหนูนะ
อ่ะไปเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนที่อ่ะโยนแป๊บนึง
นี่หนูขอโยนลงโทษ
โยนลงบอกโยนลงบอก
โยนลงโทษเพียงแค่นี้แหละ
โยนลงโทษโยนลง โอ้ยไปแล้วหนีดีกว่า อยู่ไม่ได้แล้วไปแล้วปีศาจโปเกมอนปีศาจโปเกมอนออกอาละวาดน้องภพอยู่ไม่ได้แล้วตอนเนี้ยไป มาลงบ่อโปเกบอล
เป็นคนที่ดีหนูจะสอนเจอ
ลงบ่อโปเกบอลหลากสีของเราดีกว่า
ไอ้หนูไปขับรถคนนั้นเดี๋ยว
โอ้ ตรงนี้บ่อโปเกบอลหลากสีที่น้องภพจอดรถไว้ตรงไหนอะ
ฮะ
น้องภพจอดรถไว้ตรงไหนอ๋อไปเอารถใหม่ดีกว่า ไปเล่นสไลเดอร์กันดีกว่าไปสไลเดอร์แบบว่าสนุกมากเลย
เมื่อกี้หนูเจอรถตรงนู้น เจอรถแล้ว
นี่ไงเจอแล้ว Ford Ranger Raptor ของภพขึ้นทางนี้ครับ นี่ Ford Ranger Raptor ปุ๊บ
คันนี้ต้องปิดแลน
โอ้โหใช่เลยเพราะมันดุดันไม่เกรงใจใครใช่ไหมลูก มันเลยต้องปิดแรง เอาดีๆล้อเบี้ยวนิดนึง
ไปพิจิตร
เอาไปพี่จิตร
มีหวยตั้งอยู่อ่ะ
ไหนอ่ะ
อันนั้นเป็นบ้านหนูป่ะ
ใช่เข้าได้นะเข้าได้นะเดี๋ยวเปิดกรวยให้เอาไหมครับ บิดบินบิน
เอาไว้เป็นตำรวจแล้วกันตำรวจผู้หญิงแล้วกัน
โอเค บิดบิดบิดเชิญครับ ตอนนี้เข้าได้แล้วครับซ่อมอุโมงค์เรียบร้อยเข้าได้ครับซ่อมอุโมงค์เรียบร้อยแล้ว
แม่มาเติมน้ำมันให้หนูหน่อย
ครับสมมุติว่าเป็นเติมไฟฟ้าแล้วกันนะครับเอาชาร์จไฟจุด
โอเค
รอประมาณ5 นาทีครับ
โอ้ยได้อย่าเพิ่งครับ
เอาผิดจังนี่ตรงนี้ขอโทษทีโอ้เก่งมากเก่งมากผิดครับผิดครับอ่ะ
จะเปิดให้ครับไม่เป็นไร
เปิดให้นะจุด จิ้มเลย
ปิดให้ด้วยนะครับ
ครับโอเคชาร์จ2 วินาทีเต็ม500 กิโลชาร์จไปได้ เป็นไงแรงดุดันไม่เกรงใจใครจริงไหม โอ้จังโอ้จังนานเอาดุดันมากชนเสา ชนเสาไฟแดงเลยอะ
ไฟแดง
ดุดันมาก เอออ่ะ เออ เออ เออรู้สึกว่าจะล้อเบี้ยวไปข้างนึงนะครับ
เขียวแล้วเขีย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 วแล้ว
Skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.